สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เจอกันช่วงบ่ายๆกับ Anews Time นะครับ วัน จันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าเข้าไปอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังในช่วงประมาณสัก เที่ยงหรือก่อนเที่ยงเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แล้วหลังจากอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สิบเอ็ดจุดสองห้าจุดศูนย์ แล้วไม่สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้นะครับ ก็ต้องแนะนำว่าต้องเว้นระยะนะครับ หรือไม่ก็ ไม่ต้องเข้าเลยนะครับ รอพรุ่งนี้เช้าทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับ ทางด้านของธนาคารกรุงไทยจะปิดปรับปรุง แอปเป๋าตังนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อัปเดตแล้ว นะครับ ก็ไม่ต้องเข้าไปใช้งานแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ คือปล่อยทิ้งไว้เลยแล้วเดี๋ยวเช้าหกโมงเช้าค่อยเข้าไปทีเดียวนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเดต แอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าท่านไม่ได้ตั้งการอัปเดตอัตโนมัติไว้นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ Play Store นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ของผมเป็นโทรศัพท์ Samsung นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android ของใครเป็น iOS ก็จะเข้าไปที่ App Store นะครับ หรือในกลุ่มของ Huawei ก็จะเข้าไปที่ App Gallery นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็ให้ค้นหาด้านบนนะครับ ค้นหาด้านบนแล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ กดเข้าไปเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าอัปเดต ถ้าของใครยังไม่อัปเดตนะครับ ของแอดมินอัปเดตไปแล้ว นะครับ นี่คือขั้นตอนแรกที่จะต้องทำนะครับ ก่อนที่จะ กดรับสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูแอปเป๋าตังนะครับ ผมอัปเดตไปแล้ว แต่ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าเข้าแล้วเด้งออก เข้าแล้วเด้งออกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนเข้าไปอัปเดตกันเยอะนะครับ ตั้ง ยี่สิบ กว่าล้านคน นะครับ ถ้าเข้าไปสักแสนสักล้านคนเนี่ย ระบบมันก็ error เป็นประจำของมันอยู่แล้วสำหรับแอปเป๋าตังนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวแอดมินจะลองเข้าไปให้ดูว่าของแอดมินเนี่ยมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะผมผมบอกแล้วนะครับว่าเกี่ยวข้องกับ สัญญาณเน็ตแล้วก็เวอร์ชันของมือถือนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่าง สิบเอ็ดจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเข้าระบบ ผมใช้สแกนนิ้วมือนะครับ อ่ะก็เข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้ปกตินะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมี ข้อความเป็น pop-up ขึ้นมานะครับ ก็ลองอ่านดูเมื่อเช้านี้ทำคลิปให้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ G Wallet ล่าสุดตอนนี้ธนาคารกรุงไทยได้เปิดเผยขั้นตอนการกดยืนยันรับสิทธิ์แล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดใช้สิทธิ์นี่ ตึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ แต่พรุ่งนี้เช้าตั้งแต่หกโมงเช้าขึ้นไป มันจะขึ้นมาตามภาพนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูตามเลยทีละขั้นตอนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับธนาคารกรุงไทยเพิ่งจะมีการเปิดเผยเห็นไหมครับ ขั้นตอนวิธีการก็ขั้นตอนที่หนึ่งก็เข้ามาที่หน้าเมื่อกี้นะครับเนี่ยถ้าเรากดเมื่อสักครู่นี้มันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเราก็เข้ามากดตรงนี้นะครับกดตกลงปุ๊บ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับขั้นตอนที่สองนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ นะครับก็จะขึ้นมากรุณาคลิกเพื่ออ่านเงื่อนไขนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านอ่านนะครับข้อกำหนดอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้นะครับ ด้านแถบสีน้ำเงินนะครับยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ก็กดเข้าไปนะครับถ้าไม่อยากรับก็กดปิดไปนะครับอ่า แล้วพอกดแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือนี่ครับสามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ตั้งแต่ อันนี้คนใหม่นะครับอันนี้สำหรับคนใหม่เนาะอืมส่วนคนเก่าเนี่ยพอกดรับสิทธิ์ไปแล้วมันก็น่าจะมีข้อความสีเขียวเด้งขึ้นมาเหมือน เอ่อตอนเฟสหนึ่งมาเฟสสองเฟสสองมาเฟสสามประมาณนั้นนะครับก็มีแค่นี้ นะครับส่วนของคนใหม่เนี่ยก็จะมี แค่ข้อความนี้บอกนะครับอ่าก็ประมาณนั้น นะครับมีแค่นี้เนาะเอาเอามาฝากนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังติดขัดสงสัยเรื่องแอปเป๋าตังวันนี้ก็เอามาอัปเดตรายงานเพิ่มเติมในส่วนที่ตกหล่นและท่านผู้ชมหลายท่านสงสัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ